ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก 91.1% นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโตนะครับผมก็วันนี้เราจะมาช่วยหวานนะครับผมโอเคแล้ววันนี้นะครับเราจะมาช่วยหวานด้วยการแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่าไททันเอเลนนะครับผมนี่ทุกคนน่าจะรู้จักตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปช่วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพี่ด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่หวานด้วยนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมลืมปิดชื่อนั้นเดี๋ยวผมจะทำการใส่คำสั่งเปลี่ยนชื่อแป๊บนึงนะครับโอเค
ห้า สี่ สาม สอง
แล้วก็บอกทีมนะครับ
หนึ่ง โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4GaNZe นะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองเนาะ ก็คือวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงตามเดิมเนาะก็คือนี่เป็นแมปไบโอมที่เราเคยเล่นไปแล้วเนาะแต่ว่าเราจะกลับมาเล่นอีกย้อนว่าเรายังสำรวจบ่เบิดนั่นเอง มาเราจะเริ่ม
ว้าเราปิดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่าเออ เมื่อกี้จะบอกอย่างวะ มาเอาชีวิตรอดในแมปไบโอมโอเคว่าไปแล้วเนาะ เมื่อกี้มันเห็นคือเห็นม้าลายนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยว
เฮ้ย ทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวมันไปนอนถึงต้นไม้ได้ยังไงวะ
ถ้าเราให้มันเห็นตอนนี้มันจะไม่เนียนเลยครับ
The fuck ไอ้กับม้าลาย
เราท้ายมันไปตอนเช้าดีกว่านะครับ
โอ้แล้วเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เยสเค รูปปั้นหนอ
นี่ถ้ามันมี monster ออกมาเราจะได้ช่วยหวานได้นะทุกคน
เยสอันนี้คืออะไรแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมโอเคทุกคนเรามีของกินแล้วคือมาแต่ละทีไม่มีของกินตลอดเลย ตอนนี้มีละเยี่ยม โอเค เยี่ยม <laughs> ของกิน อ๋อนี่เป็นรูปปั้นทุกคน
เอาโยนให้ไม่เห็นด้วย
มันมีที่ให้เข้าไปไหมวะ
ไม่มีหรอก
เหมือนจะเป็นรูปปั้นที่มีสองหัวนะ เอ๊ะเราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า
ด้านหลังโอ้โหไม่เห็นคนตาถั่วแห่งชาติ
เป็นไบโอมที่โคตรกว้างอ่ะทุกคนแต่ว่าส่วนมากจะเป็นป่าแล้วก็เป็นน้ำนะ โอ้ม้าลายอีกแล้วเราสามารถขี่ม้าลายได้ไหม ไม่น่าได้ หรือว่ามันต้องมีอ่านให้เอ้ย เอ้ยม้ากัดเหรอมาเอ้ยม้าดุม้าดุ
เฮ้ย ม้ามันกัดด้วยเหรอทุกคน
โอ้ม้าลายดุ
<laughs> อันนี้พี่
ไม่เอาไม่ใกล้แล้ว
ไม่รู้นะ
โอ้แล้วแถมมีม้าลายเยอะด้วย
เราจะแปลงร่างตอนไหนดีเราจะแปลงร่างตอนที่แบบว่าหวานอยู่ในภัยอันตรายดีกว่านะครับ
โอ้โอ้ค่อนข้างจะกระตุกพอสมควรนะฮะ
ตอนนี้ก็แบบว่าเนียนๆไปก่อน
มันมีที่ไหนให้ไปโอ้ยเสือ เยสเคเสือดาวว่ะ
ส่วนเหตุผลที่ผมตัวเล็กนะครับก็คือถ้ามันตัวใหญ่มันจะช่วยหวานไม่ได้เฮ้ย
เอ้ยมันจะกัดเราเปล่าวะ เนี่ย ไม่กัดหรอกมั้ง
อะไรอ่ะ
ไม่กัดเลยโอ้ยเฮี้ยน่ากลัวแบบไปดีกว่า <laughs> เอ้ยคือมันแบบว่า
เอา
มันหันมาแล้วหวานกลัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกแล้ว
ถ้ามันจัดการเดี๋ยวพี่จะช่วยเองนะถ้ามันจัดการน้ำหวานเดี๋ยวพี่จะช่วยเอง
คือแบบกลัวมันจะกระโดดใส่อะทุกคนมันน่ากลัวนะเว้ย คือเราไม่รู้ไงมันจะมาหาเราตอนไหนเสียงแบบครือครือ
น้องหวานไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่ชายฟรีโต๊ะจะมาช่วยเองโอเคปะ
อะไรเงี้ย เราจะไปเดิน ทางเขาเรียกอะไรวะเดินตามหาเกาะแคนดี้อยู่นี่ที่นี่ดีกว่าไกล ไกลเอ้ย เอ้ยดาบลอยได้เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม
ชิบหายชิบหาย
มันเห็นดาบไดมอนด์ลอยได้อะเฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะไรวะ ไอ้เนื้อไก่แล้วทำไมอยู่ดีมันตายวะ ชึบเอ้ยทำไมเราไม่ได้อ๋อได้ละ
<laughs> ว่าจะช่วยตี
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันมีอันนั้นด้วย
ว่าจะ
น่ากลัววะ มีอะไรบ้างนะ
ในทะเลมีปลาป่ะครับ
ในน้ำก็ดูไม่มีอะไรเลยยกเว้นสาหร่าย
มีปลาครับ ลองกระโดดลงไปดูครับอาจจะมีปลาอยู่
สาหร่าย เราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
โอเค
คือหวานไม่อยากแบบมาสร้างบ้านอะไรเงี้ยมันแบบมันดูเดิมๆเนาะมันดูน่าเบื่ออยากแบบเดินสำรวจอะไรงี้มากกว่า
เมื่อกี้ทุกคนจะแปลงร่างในท่านดีกว่านะ
ใช่แล้ว โอ
ถ้าอยู่บนต้น้ไม้ดีไหม
มันไม่มีอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะเห็นเปล่าวะเออเห็นไหม
อุ้ยไม่เคยเห็นบล็อกนี้มาก่อนเลย
มันน่าจะเห็นเนอะ
แปลกดี
มันน่าจะเห็นอยู่นะถ้าเรายืนบนต้นไม้อะ
คือบล็อกอะไรไม่รู้อาจจะเป็นแร่อะไรสักอย่างที่เราขุดมาอาจจะแบบ
ถ้ามันไม่เห็นก็จะตกเราจะทำให้เราตกลงมานะ
ได้ drop อะไรบางอย่างก็ได้
โอ้ไม่เห็นเลยนะ
อยากทำเรือไปแบบว่ายน้ำสำรวจอะแต่ถ้าเราเจอวานเพชฌฆาตมันจะฆ่าเราไหม
นี่เหมือนลิงเลยเป็นไททันหรือเป็นลิงวะ
เอ๊ะทำไมมันเสือดาวมันเยอะจังวะทุกคนไปตรงไหนก็เจอเอ้ย เอ้ยอะไรอะ คนป่าเหรอ แต่มันก็ตาสีเขียวอะ เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยทำไมมันคุ้นๆเอ้ยอย่ามาอย่ามานี่ เอ้ยมันเหมือนเอ้ยทุกคนมันเหมือนเอเลนในเรื่อง Attack on Titan เลย
ฉันเป็นคนดีฉันเป็นไททันจู่โจม
เฮ้ย โอ้ยตามไม่หยุดเลย
เอ้ยเขาเป็นไททันจู่โจมไง
เอ้ยแต่ทำไมเอเลนมันตัวเตี้ยจังอ้า
เฮ้ยเป็นไททันจู่โจม
เนี่ยทำไมมันตัวเล็กจังอะปกติมันตัวใหญ่ไม่ใช่หรอ
เออมันก็ใหญ่กว่าตัวเธอนั่นแหละเออ
โอ้ จะหนีไปตรงไหนเนี่ยอ้า
จะหนีทำไมไม่ได้ทำร้ายท่านหน่อย
โอ้ย เจ็บ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอย่าตามมาเลิกตามมาสักที
เราต้อง โอ้เราคงต้องให้ของ เราคงต้องให้ของแบบว่าของที่แบบทำให้มันเชื่อใจนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวมันอาจจะวิ่งตกตายก็ได้นะทุกคน
โอเคหายไปแล้ว ว้ายยังไม่หายไปดีกว่า
เฮ้ยแล้วเจอหนีทำไม
โอ้ยมันอ้ายมันตีโอ้ทุกคนมันวิ่งโคตรเร็วเลย
กูไม่ได้ตี เฮ้ยมึงก็ หันมามองเลย
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเอ้ยเจ้าเสือช่วยด้วย
เราต้องขังมันไว้ทุกคน
ไม่รู้เสือกับอันเนี้ยไหนจะน่ากลัวกว่ากันแหละ เอ้ยมันไปแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไร เอ้ยมันขังเรา อะไรเนี่ย
เออ
อะไรเนี่ยให้เหรอ
เราเป็นมิตร
เราจะมาขังเพื่อ ขังทำไมถามก่อน
ก็มึงวิ่งหนีกู
ไม่มีชุดว่ะ เอ้ยเอ้ยอย่ามาไม่เอากลัว
ฉันเป็นมิตร
กลัวเอ้ยมันอาจจะเป็นโรคมันอาจจะเป็นโรคจิตนะ
อะไรมึงกลัวอะไรเนี่ยเอ้ยกูมาช่วย
เอ้ยเอ้ยโรคจิตเหรอ เอ้ยมึงโรคจิตเหรอฮะ
เออมึงอ่าน
มึงโรคจิตเหรอเอ้ย ตีไม่ได้ด้วยอ่ะ ฉันเป็นมิตรไม่เอานะกลัวเหมือนโรคจิตเลยไม่ต้องเอามาขังอะถ้าเป็นคนเป็นมิตรกันเขาไม่ขังกันหรอกเด้อ เขาบ่ขังกันเด้อเขาบ่ขังกันเด้อถ้าเป็นมิตรกันนะ อย่าซูมาตัวให้เสืออุ้ยเสือดำโอ้ยไม่ใช่สิ่งที่ต้อ
โอเคทุกคนจะขังมันอีกรอบทุกคน เราจะขังให้มันอ่านเรานะครับมันไม่อ่าน
งสนใจตอนนี้เราเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า เอ้ยเสือดำอ่ะไม่เคยเห็นเสือดำเลยว่ะเอ้ยเสือดาวก็เยอะนะโว้ยแก เอ้ยหนีก่อนบ่นอะไรพักก่อนโอ้หิวเลยตอนนี้ ไม่นี่อะไรอ่ะโอ้ไบโอมนี้มีอะไรเยอะแยะหมดเลย แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ มันไปไหนแล้ว โอเค มันคงไม่ โอ้กำลังจะพูดมันคงไม่ตามเรามาแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้ย ออกไม่ได้
เอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ทุกคนมันตั้งใจจะขังเราชัวร์เอ้ย เอ้ยนี่ใช่จริงๆด้วย
เอ้ยก็เข้ามาดิ
ไม่ ไม่ ไม่
เฮ้ยก็ฟังกันหน่อยดิเอ้ยเฮ้ยมึงวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
เชี่ยน่ากลัวว่ะเหมือนโรคจิตเลยทุกคน
เฮ้ย
พูดจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยเหมือนโรคจิตเลย
เอ้ยก็ฟังกันหน่อยดิ ก็จะช่วยไง
ขึ้น ตกอ่ะตก
โอ้โหกูไม่ช่วยมึงแล้ววิ่งหนีอยู่ได้
ต ก ตกหลุมรักเธอไม่ไหว เธอใช่ไหมเป็นคน
ไม่ช่วยแล้วให้ monster มาฆ่าเลยเดี๋ยวให้ monster มาฆ่าเลยครับ
เป็นเธอไม่ใช่คน เอ้ยอย่าเพิ่งมากินเลยตอนนี้มันก็วิ่งช้าดิเฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มึงจะหนีทำไมก็มึงน่ากลัวไอ้เหี้ยมึงเหมือนโรคจิตเลย
บอก
วิ่งตามไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนเป็นมิตรกันเขาไม่ขังกันหรอกนะเว้ย
ไม่
นี่เอ้ยพูดอะไรอย่ามาใกล้
ก็วิ่งหนี
บอกไม่เป็นมิตรอ้าวเมื่อกี้บอกเป็นมิตร <laughs> อันนี้ก็คือยอมรับเลยใช่ไหมว่าไม่ใช่ไม่เป็นมิตร
จะ ให้พูดไง
อ๋อกูวิ่งหนีใจพูดไง <laughs> วิ่งหนีอย่างเดียวก็มึงแม่งน่ากลัว มันน่ากลัว มันน่ากลัว ก็จะไม่ช่วยโอ
จะไม่ช่วยละ
เคถ้าช่วยจริงก็อย่ามาตีดิตีไปตั้งสองรอบเนี่ย
โอเคจะให้ช่วยอะไร
ต้องทำตัวดีๆดิ จะให้ช่วยอะไร อืม อยากได้กำแพงใหญ่ๆที่เอาไว้ขังไททันอะที่มันแบบว่าไม่ให้ไททันเข้ามาในเมืองอะไรเงี้ย
โลกนี้มีไททันแค่ตัวเดียว
ทำได้เปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เชื่อเด้อว่าเป็นคนดีว่าเป็นมิตรอะไรเงี้ย โลกนี้มีไททันแค่ตัวเดียวและแกเป็นอะไรแกเป็นไททันหรือเป็นอะไร ถ้าบอกเป็นไททันไม่เชื่อนะถ้าบอกว่าเป็นโรคจิตนี่เชื่ออยู่
โกรธ
<laughs> โกรธ <laughs> โกรธไปดีน่ากลัวไม่อยากใกล้หรอก
เอาตรงไหนกำแพง
ถ้าไม่อยากให้ถ้าอยากให้งอถ้าอยากให้งอก็ต้องทำกำแพง เอาตรงไหนกำแพงตรงไหนก็ได้ เนี่ยบนต้นไม้เลยก็ได้บนต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกหรือว่าข้างล่างก็ได้อุ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้โหจะทำไงวะทุกคน
โอ้ยไม่กินอาหารแล้วมันลดทุกทีเลยวะ
อุ้ย monster เยอะอยู่นะ
ไอ้ตรงนี้เจ๋งว่ะเอ้ยถ้ามาตกปลานะ ถ้ามาตกแบบมายืนตรงนี้แล้วก็ตกปลาชิลอยู่
เอ้ยผมเห็นเหมือนตัวอะไรเลยเมื่อกี้ขาวๆน่ากลัวอยู่นะ
แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ย อุ้ยซอมบี้อุ้ยไม่อะไรทุกคนเรามี ดาบ ดาบ diamond จ้าโอเคเรียบร้อยทุกคนอุ้ยเย็ดเคได้ redstone มาอุ้ย โอ้ตกใจหมดเลยคือว่าอะไร เย้มาทำกำแพงให้ว่า เอ้ยเอาเรื่องอยู่ ก็ได้อยู่นะ
เข้ามาดิเดี๋ยวก็ขังหรอก
แล้วเราจะทำกำแพงไปทำไมในเมื่อเราไม่มีเมืองข้างใน
เออ
หรือว่าทำกำแพงแล้วแบบข้างในเป็นบ้านเราแบบบ้านเขาเรียกอะไรบ้านไดมอนด์อะ
เฮ้ย เป็นทาสเป็นทาสอีกแล้วเราเนี่ย
ว่า ก็น่าสน
เป็น
ถ้ามันจะเปย์ขนาดนั้นนะมันอยู่ที่ว่ามันจะเปย์หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ได้แค่ทาส เป็น
โอ้โห
ได้แค่ทาส
โหมันสร้างได้ไงวะเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ ทำตั้งไกลแต่แบบแป๊บเดียวเองทำได้ไงวะ นั่นๆมันอยู่ตรงนั้น โอ้โห โอเคทำแล้ว เขาเรียกอะไรวะ3ทิศ โอเคทิศที่4เรียบร้อยโอ้โหเย็ดเข้ขังซอมบี้ไว้กับกูด้วย อ้า อุ้ยโหทำไมมันตีแรงจังอะ โหแม่งตีโคตรแรงเลย
ฉันช่วยเอง
เฮ้ยนายเราขอ
ฉันช่วยเอง
โกลเด้นเขาเรียกอะไรวะโกลเด้นเฮดได้ปะเรามีหัวใจ3หัวใจเอง ฉันช่วยเองขอบคุณมากฉันเชื่อแล้วว่านายเป็นคนดีเพราะนายทำกำแพงให้ฉันยังไงล่ะและนายก็ช่วยปกป้องฉันด้วย
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนโอ้ไม่ละขอบคุณฉันมีสามีแล้วนะ
เฮ้อไม่สามีเหรอ
ขุดอันนี้ดีกว่า
อยากเป็นแฟนเธอ
อุ้ย เหล็ก เอ้ยนี่บล็อกอะไรวะ ไม่เคยเห็นเอ้ยบล็อกสีส้มมันเป็นอิฐหรือเปล่าเหมือนอิฐเลย
นี่ฉันให้เธอนะ
เราดูกันไปไหนละ copper อะไร
เรามาสร้างกำแพงให้เสร็จก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีตัวอะไรเข้ามาอีก
copper คืออะไรวะ รู้แต่ขนม copper อะ
นี่ ขนมคอปเปอร์ไม่ใช่เหรอ
มันไปไหนละ
เสียงเสือดาว
เอ้ยเอ้ยสมมติถ้าสู้ จะพูดอะไรวะเนี่ยสมมุติถ้าเราตีมันมันจะกัดเราปะ เอ้ยมันนอนอุ้ยน้องน่ารัก น้องนอนแล้วน้องน่ารักขึ้นเยอะเลยแล้วทำไมไอ้ดำไม่นอนอ่ะลูก ทำไมลูกไม่นอนอ่ะ อยากเป็นแฟนเธอไม่ล่ะขอบคุณค่ะแต่ขอบใจสำหรับ Golden Head นะคะแต่ว่า ไม่ดีกว่าวันสมีแล้วนะคะมีสมีแล้ว
เนี่ย ทำไมถึงไม่รับรักฉันเลยอ่ะ
ฉันไม่นอกใจสมีเอ้ยอย่ามาใกล้
น้ำหวาน ทำไมฉันก็คือสามีเธอยังไงล่ะอ้าว
โรคจิต ก็บอกว่าไม่ชอบคนให้มาใกล้
โอเคงอนว่ะ
ถึงแกจะไม่ใช่คนก็เถอะแต่ว่านั่นแหละอย่ามาใกล้ดีกว่าฉันไม่ชอบ
งอนทุกคนเราจะนั่งงอนอยู่ตรงนี้ นั่งงอน
I don't like โอ้โหดูคนดูมันงอน <laughs> ดูมันงอนดิโกงตูดใส่เราอยู่น่ะ
นั่งงอน
<laughs> โอโออะโอโอก็ได้โอโอก็ได้ โอ้ทุกคนอยู่ในกำแพงเอ้ยเจ๋งว่ะเหมือนแบบเป็นบ้านของเราอย่างเดียวอะไรเงี้ย
นั่งงอน งอนอยู่ไหนวะ
เจ้า มันชื่ออะไรนะ ไททันใช่เจ้าไททัน
อยู่ไหนวะ
นายช่วยทำแบบว่าบ้านต้นไม้ให้ฉันหน่อยสิ แต่ว่าแบบ ไม่เอาเป็นบ้านไม้นะเอาเป็นบ้านไดมอนด์อะไรเงี้ย อุ้ย โอ้วาร์ปได้เหรอวะโคตรเจ๋งเลย
อืมงอนแล้ว
เนี่ยอยากได้บ้านต้นไม้ข้างบนนั่นน่ะ
ว่าต้นไม้
แต่ว่าต้องเป็นเพชรเท่านั้นนะอุ้ยเสือสปินว่ะ
ทำไม่เป็น
เอ้ยทำไมมันมีลูกด้วยกันน่ะ
มีข้อแม้
มันบ้าจำบ้ากันหรอ
เฮ้ยหวานใจเย็น
เฮ้ยน้องน่ารักมากเลยอะ อะไรพูดอะไรเนี่ย มีข้อแม้อ่ะฮะข้อแม้อะไร
ต้องเป็นแฟนฉัน
อะไรต้องเป็นแฟนฉันอ้าวไม่ดีกว่าค่ะงั้นนอนบนต้นไม้แบบนี้เลยก็ได้
<laughs>
เออ ไปตีทำไมเออทำไมเช้าเร็วจังรู้สึกเหมือนเพิ่งนอนไป3 วิเองนะ อะไร
บ้านไดมอนด์เหรอได้เดี๋ยวฉั
ทำไมชอบตีอ่ะ
นจะทำให้เธอเอง
เราไม่ชอบผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงอ่ะโทษที อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเจ็บโอ้โหเหมือน อันนี้โง่เอง <laughs> ตกมาเอง หาทางขึ้นเองก็ได้วะ อุ๊ยได้ยินเสียงซอมบี้มันน่าจะอยู่ข้างนอกนะ ฟังจากเสียง ชึบเยส เอ้ยเยสมันทำไม่ได้จริงว่ะ อุ๊ยอุ๊ยเจ๋งเจ๋งเยอะเจ๋งมาก
อืม
โอ้โห
แฟน
นั่นมัน
เธอชื่ออะไร
อะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ยอยู่เฉยดิแฟนเธอชื่ออะไรแฟนดิฉันนะคะชื่อ Fretozz ค่ะ ส่วนเธอคือไททันเอเลนใช่ไหมเธอกลับไปหามิคาสะซะเถอะ
ฉัน
เฮ้ยทำไมมันโหแคบจังว่าโอ้ไททันแบบโอ้ใจไม่ใจปั๊มไม่ใจใหญ่เลยโอ้ทำไมถึงได้บ้านเล็กขนาดนี้นะโอ้
หล่อกว่าฟรีอีก
โห หนีดีกว่า หนีไปบ้านหลังอื่นดีกว่า
เอา ไอ้น้องน้ำหวานดูทุกคนดูหวานดิ
ไม่อยู่ด้วยแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้วอยู่หลังอื่นดีกว่า อยู่ตรงนี้ดีกว่า อยู่แบบ alone alone เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไปกำแพงได้ป่าวะ เอ้ยถ้าเรามีบล็อกนะเอ้ยนี่ไง
นี่
ทึบทึบ
ชึบ
เอ้ย
นี
นี่ไงโลกภายนอกสวัสดีโลกภายนอก
่ เอ้ยไม่ได้ทุกคนต้องดึงมันกลับมา
โอ้เหมือนเราโดนขังอยู่ในกำแพงเลยเอ้ยอะไร โอ้โอเคกว้างขึ้นเยอะดีมากเยี่ยมที่สุดเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็เตียงอยู่ตรงกลางแล้วก็นอนคนเดียว <laughs> มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
แล้วพี่อ่ะ
ตอนนี้ง่วงมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะง่วงมากเลยเออนี่เอามาแล้วทำไมไม่ใส่ ใส่เผื่อไว้ก็ดี มาโอเคทุกคนเรามาทำการสร้างบ้านของตัวเองนะคะ โอ้ดีแต่ไม่ตกนะคะเมื่อกี้นะคะ มาโอเคจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเอ้ยทำไมต้องมาแย่งสร้างอ่ะ
เอาก็ฉัน
นิสัยไม่ดีเลย
อยากจะช่วยเธอไงล่ะน้องน้ำหวาน
ไม่น่ารักเลยอู้มีเถาวัลย์ตรงนั้นด้วย
อืม
เราสามารถลงแบบไม่เจ็บตัวได้ปะวะ
อืม อืม
แต่เราต้องขุดไม้ก่อนเอ้ยเอ้ยตก
อืม
เอ้ยแกจะฆ่าฉันหรอ
<laughs>
แกจะฆ่าฉันหรอฉันโกรธแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เอาเป็นอะไร
เออ ไม่คุยด้วยแล้ว
โอ
ไม่คุยด้วยแล้ว
้ โอ้มาคุยด้วยนะโอ้ไม่ต้องโกรธนะโอ้
เจ็บอะ เจ็บอะเจ็บตรงนี้เจ็บตรงที่ตีนเป่าให้หน่อย
โอ้ สำออยสำออย
เป่าตีนให้หน่อย
เป่า
<laughs> เป่าตีนให้หน่อย <laughs> พาขึ้นไปข้างบนเลย ทำตกลงมาเจ็บนะเว้ย เดี๋ยวกินโกลเด้นแอปเปิลแป๊บ เราเจ็บนะเธอทำเราเจ็บ เราเสียใจอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะช่วยพาเธอขึ้นไปข้างบนนะ
ห่วงวะเอ้ยเจ๋ง เอ้ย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  ย่า เจ๋ง เย เย เถาวัลย์ ไม่สนใจสนใจเถาวัลย์
จึ๊บนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ๋งว่ะอันนี้ไม่ต้องเอาออก เยเค
บักแสง
เยเค เดี๋ยวเราทำหน้าต่างดีกว่า นี่คือหน้าต่าง โอเค this is a window window เท่ากันเปล่าวะ อันนี้5อันนี้4อันนี้ต้องเอาออก
ได้เวลาช่วย
โอเคเท่าเทียมกันแล้ว
มันสร้างบ้านอีกแล้วนั่นเลย
ไม่มีวิวเลย กำแพงเท่านั้น เอ๊ะทำไมต้องมี2เตียงอะแล้วทำไมต้องเป็นสีส้มด้วย ทำไมต้องเป็นอย่างสี ทำไมถึงมี2เตียงอะแกจะนอนกับฉันเหรอไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ มันผิดกฎผิดศีลผิด จริยธรรมจรรยาบรรณจริยธรรมอะไรสักอย่าง ไม่ได้มันผิดหลักธรรมชาติ
ฉั น เฮ้ยไม่ใช่ดิฉันจะกลับร่างมนุษย์ละ
คือฉันนอนได้อย่างไรฉันง่วงมากแล้วนะ เออฉันจะกลับร่างมนุษย์ละเอ้ยนี่กลับร่างมนุษย์ได้ด้วยเหรอนึกว่าเป็นไททันแบบ 100% ซะอีก โอ้ 3 2 1โอ้โหมีนับเลขให้ด้วย โอเคทุกคนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะ ฮะ
<laughs>
การอีกแล้วอ่ะ
ที่รักพูดแทงใจดำเขาอ่ะมันก็เข้าแฟนกันไง
ว่า ก็นั่นก็เขาพูดแล้วไงว่าเขามีแฟนคนเดียวคือโตนไงแล้วแบบมันจะเป็นแฟนเขาก็เลยบอกไม่ได้
ที่รักเขาเป็นไททันนะที่รักรับได้ไหมเนี่ย
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs>
จะรู้ไหมเนี่ยเกเอ้ยแกโรคจิตว่ะ
โอเคก็จะใช่ ไม่โรคจิตเอาก็เกมหมดแต่วิ่งหนีเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ
น่ากลัว ไม่รู้สิก็กลัว
ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
เฮ้
Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยว บ๊ายบาย